สวัสดีครับ ผมคือ PRocker TV นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว แมป Minecraft ของผมนะครับ นี่เป็นไงสร้างเอง ที่เห็นอยู่บนฟ้านั้นจะสร้างเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอยากเข้ามาเล่นก็เข้าได้นะครับ เข้าได้ทุกคนแต่ เข้ามาแล้วไม่ทำอะไรผมไล่ออกจากเซิร์ฟเลยนะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นก็อยากสร้างอะไรก็สร้างแต่ ข้างล่างมันเต็มแล้วไงถึงจะขึ้นไปทำข้างบนได้เนี่ย โอเค ตอนนี้พวกเขาก็จะสร้างข้างล่างให้มันเต็มให้หมดก่อนแล้ว คนอื่นเข้ามาค่อยไปสร้างข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไอ พี เซิร์ฟไว้ใต้ description นะครับ นี่ครับ จริงๆมีเจ็ดคนช่วยกันสร้าง เออไออีกหนึ่งคนมันไม่ทำอะไรหรอก มันไปบ้านย่า พูดทำไมวันนี้ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะ แค่แค่มารีวิวเซิร์ฟให้ดู นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อยู่ใต้ description นะครับ ไอ พี เซิร์ฟครับ ย้ำอีกทีครับ โอเคครับ บายยู